สุดที่รักของฉันไม่เหมือนคนอื่นไม่มีการชื่นชมเอาใจ อยากให้หวานให้ซึ้งคนนี้ไม่ไหวปากยังไงหัวใจอย่างนั้น อย่าให้ถามเชียวนะ ว่ารักหรือเปล่าอาจต้องทนนั่งรอเป็นวัน บอกว่ารักสักนิดยังยากยังนั้นไม่มีทางเรียกกันว่าหวานใจ แต่มันฉันก็คงไม่แปลก ที่วันนี้ฉันยังรักเธอ มันคือความมั่นใจในเธอ ที่ไม่คิดจะหลอกหลอกให้เขาไม่ค่อยเป็นแค่มองเห็นใครก็รู้ ดูสิดู
สุดที่รักของฉันน่ารักที่สุดเป็นมนุษย์ที่น่าเอ็นดู อาจไม่หวานไม่คมตัวฉันไม่รู้แต่ถ้ามีเธออยู่มันเปรี้ยวใจ
ยังไงยังไงเชื่อใจเธอหน่อย ความแน่นอนคือ
เธอ มีแต่เธอคนนี้เท่านั้นไม่มีวันจะเปลี่ยนไปรักใคร
เชื่อแต่มันฉันก็คงไม่แปลก ที่วันนี้ฉันยังรักเธอ มันคือความมั่นใจในเธอ ที่ไม่คิดจะหลอกหลอกให้เขาไม่ค่อยเป็นแค่มองเห็นใครก็รู้ ดูสิดู
สุดที่รักของฉัน
น่ารักที่สุดเป็นมนุษย์ที่น่าเอ็นดู อาจไม่หวานไม่คมตัวฉันไม่รู้แต่จะมีเธออยู่มันเปรี้ยวใจ ตั้งแต่วันนี้ ขอเรียกเธอว่าเปรี้ยวใจ
สวัสดีครับ
ตื่นเต้นมาก
ครับตื่นเต้นมากครับ
ค่ะ ลูกชายนะคะ Tigger ค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพิเศษมากๆนะคะ เพราะว่าไม่เคยขึ้นร้องเวทีกับ Tigger เลย นี่เป็นเวทีแรกค่ะ
ครั้งแรกเลยครับ
ขอบคุณมากนะคะที่ เอส ซี จี ให้ให้เราได้มี moment ดีๆแบบนี้ร่วมกันนะคะ Tigger รู้สึกยังไงลูก
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นมากครับ <laughs> คือผมรู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับที่มีทางทาง เอส ซี จี คิดถึงผมกับคุณแม่แล้วชวนผมมาร้องเพลงบนเวทีนี้ครับ มันเป็น moment ที่ที่แบบพิเศษมากๆครับ ผมจะไม่ไม่ไม่ลืมวันนี้แน่ๆครับผมขอบคุณมากครับ
งั้น ไหนๆก็มาแล้วร้องเพลงให้ฟังอีกได้ไหมคะ
ได้ไหมครับ
งั้นหมามีไปก่อนนะ โอเค บาย
บาย